สวัสดีสมาชิกค,ครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับมาชมกับ Toyota Corolla a น t i s นะครับคันนี้รถบ้านแท้ปี2010นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับสีขาวสวยๆเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์คันนี้เป็นเครื่อง2.0ออโต้นะครับตัวแรงของอันติดเลยนะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ189,000บาทนะครับผ่อน4,000ต้นๆนะครับผ่อนได้6ปีเครดิตดีออกรถได้ครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับเป็นตัวให้กับสมาชิกสวยสมบูรณ์นะครับภายในก็จะเป็นสีดำนะครับตกแต่งลายไม้เบาะหนังแท้ครับภายในสวยๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเซ็นสัญล็อกแอร์แบ็ก ABS สเวนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ189,000บาทนะครับมาชมคลิปดูบ้างนะครับกับรถส,สวยสภาพดีดนะครับคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยสีสวยสภาพดีเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้สบายใจนะครับอะไรเยอะแน่นอนชมได้เลยครับบริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยๆนะครับไม่มีชนหนักตัดตอนพิกวัมเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับรถสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้2.0ออโต้ตัวแรงตัวสปอร์ตอันติสปอร์ตก็เรียกได้นะครับภายในสวยๆสภาพดีๆเบาะหนังตกแต่งลายไม้เซ็นทัลล็อกแอร์แบกเอพีเอสดิสเบรกนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับเป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับภายในสวยๆเบาะหนังสภาพดีมากๆนะครับนี่นะครับสีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับทางไกลสบายแน่นอนนะครับเครื่อง2.0 นี่เลยครับส,สวยๆนะครับฝากดด้วยนะครับใครกําลังหารถใช้งานชอบอันติดนะครับ2.0ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกความเอกสารครบพร้อมโอนจะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางมีบริการจัดส่งให้ครับมีบริการจัดส่งให้รถสวยสภาพดีชมได้เช็คได้นะครับมีทั้งรูปและคลิปมาให้เรียบร้อย คลิกที่ชื่อคลิปก,ก็ได้นะครับอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับภายในสวยสะอาดมาชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับเป็นตัวเลขกสมาชิกนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ผมคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับนี่เลยครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มาลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ ถูกใจนะครับเน้นโทรเจรจาโทรสอบถามไลน์ได้ขอรูปขอคลิปได้นะครับพวงมาลัยมันตีฟังก์ชันนะครับเป็นจอเรืองแสงนะครับสำหรับตัวนี้ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับชอบใช่มาได้ครับลองขับได้ครับไม่สะดวกเดินทางก็รอที่บ้านได้ครับจัดส่งให้ได้ครับรถสวยๆนะครับคันนี้สภาพสวยๆนะครับเป็นชมไมน่าเชนปี2010นะครับ2.0ออโต้ก็จะถือว่าค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับ รุ่นอันติดนะครับไม่ค่อยจะผลิตออกมาสักเท่าไหร่นะครับไม้แท้ครับ2 2 8 0 0 0กิโลเมตรนะครับเอกสารครบยางปี2อ2 3นย่ะครับสวยๆเดิมๆดีๆแบบนี้ก็ฝากด้วยนะครับใครถูกใจเข้าใจสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจัดส่งทั่วไทยคัดมาแล้วเช็คมาแล้วนะครับขอบคุณครับผม